ผมพยายามจะส่องหาตัวเลขให้คุณผู้ชมนะครับ แต่ว่ายังหาสถานที่ส่องยังไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกก่อน เดี๋ยวผมดูอีกนิดหนึ่งก่อน
นะครับ
พ่อว่าคล้ายๆอะไรครับ จอมปลวกเนี่ย
อะไรนะ
แกไม่เคยแกไม่ได้ไปดูดอกเนาะ
พ่อว่าจอมปลวกคล้ายๆอะไร คล้ายมันคล้ายๆอะไรครับ
ก็อาจจะเป็นเหมือนพระพุทธรูปนะ
เหมือนพระพุทธรูปนั่งอยู่ตรง
ครับนั่งอยู่ข้างหน้า
นั้นนั่งอยู่ตรงเสมา นั่งข้างหน้าเสมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
สามแปดเจ็ดหรือเปล่าสามแปดเจ็ดแล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมานะครับ ที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่มีจอมปลวกนะขึ้นอยู่กับเสมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปชมจอมปลวกขึ้นอยู่บนเสมาอยู่ฝั่งโน้นนะครับ คุณผู้ชมนะฮะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ เดินไปหาจอมปลวกที่แปลกประหลาด คล้ายพระพิฆเนศมากๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับไปเราไปกันเลยนะครับ ไปดูจอมปลวกนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์สำหรับคนสุรินทร์ทีวีด้วยนะครับ สมัยแต่ก่อนเพื่อนว่า
แต่ก่อนมีพระอยู่ในนี่เขาไปไหวในวัด
อ๋อ
เป็นหาคนมาลงเลย
แต่ก่อนตรงนี้เป็นพระมีพระพุทธรูป
ที่พระอยู่ในนี่
อยู่บ่องใด
อยู่ในนี่แหละ
บ่
ที่พี่อุ๊ดไปถามกันแล้ว
ครับถามกันแล้ว
เขาว่ายังไงบ้างนะ
เขาว่าแต่ก่อนในนี้มีพระอยู่
อ๋อ
แล้วแต่เขาเอาไปไว้ในวัด
เอาไว้ที่วัดแล้ว
เออวัดที่วัดแล้ว
อ๋อพระเนี่ยเอาไปไว้ที่วัดแล้ว
ครับถ้าจะมาลงก็ลงเลยเขาท่านก็อดีตท่านกำนันแกบอกว่า
อืม
แกคิดอยู่จะหาคนมาลง
อืม
เราหาคนมาลงเลย
อืม
อืม
เออ
สถานที่นี่เป็นวัดเก่าบ่หรือหยัง
ก็ก็ผมไม่ได้ถามแก
บ่
อืม
เออ
ก็มีแต่พระเท่านั้นเนาะไม่แต่เขาเอาไป
นี่วัดวัดเก่าตรงนี้ เออ
วัดตรง
ไม่เอาถึง
เออก็ไปถามท่านกำนันเลยก็ได้
แต่เดี๋ยว
เจอสิ่งที่แปลกอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่จอมปลวกนะครับ ขึ้นอยู่ข้างๆเสมาเนาะข้างๆเสมาเลยหรือว่าในเสมาก็ว่าได้นะครับนี่ครับ สวยงามอีหลีครับ ผมว่าคล้าย คล้ายอะไรนะนี่คุณผู้ชมว่าคล้ายอะไรครับนี่นี่เดี๋ยวผมจะเดินรอบๆนะครับเดินเดินรอบๆให้ดูนะครับอืมแล้วก็จะมาดูข้างๆนี่เป็นรูปกงจักรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกงจักรแปดแล้วก็เป็นเสมานะตรงนี้อายุก็ไม่ต่ำกว่าร้อยปีแหละดูๆนะครับจากตรงนี้นะครับนี่เขาเขียนว่าอะไรเนาะสอสจิต สกิดปริหรือเปล่า ผู้ชมว่าอ่านอะไรเนี่ยส จิต ปะลิ นะฮะสจิตปะลิหรือเปล่าเนาะ เนี่ย อ่านเหมือนผมไหม <laughs> หรือผมอ่านผิดนะฮะ นี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมองมองขึ้นไปข้างบนมันเป็นอะไรนะเนี่ย เหมือนคล้ายๆตัวเลขหรือเปล่า อาจจะคล้ายๆตัวเลขนะครับ ผมจะมองพยายามมองหาพศ พศที่ที่สร้างแต่ว่าไม่ไม่เจอ ไม่เจอเขาที่เขาสลักไว้ จอมปลวกขึ้น เต็มไปหมดนะครับ เต็มเสมาตรงนี้เลย จุดฐานจอมปลวก
ดับเครื่องก่อนนะให้คิดถึง
มองหาพศที่เขาสร้างก็ไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าสร้างเมื่อพศเท่าไหร่เนาะ คล้ายๆเขาเรียกคล้ายๆอะไรเป่าวุ้นจิ้นเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร ผมว่าคล้ายๆเหมือนเหมือนเป่าวุ้นจิ้นน่ะ เหมือนหนังเรื่องเป่าวุ้นจิ้นน่ะ หรือเหมือนพระพุทธหรือพระเหมือนพระพิฆเนศวะ อืม เออ ผมพยายามจะส่องหาตัวเลขให้คุณผู้ชมนะครับแต่ว่า ยังหาสถานที่ส่องยังไม่ได้ เดี๋ยวดูอีกก่อนเดี๋ยวผมดูอีกนิดหนึ่งก่อน มันไม่มีพศ ไม่ระบุพศสร้างอ่ะ เดี๋ยวดูกัน ตรงนี้น่าจะเป็นวัดเก่าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะให้ตาอุดไปสอบถามดูก่อนว่าน่าเป็นวัดเก่าไหม เสมา ชมเนี่ย เห็นเหมือนผมไหมนะใครเห็นตัวเลขเหมือนผม
ที่ผมดูแล้วผมก็ว่า มันก็ แปลก
นี่นะครับ
น่าสนใจ น่าสนใจยังไง
สามแปดเจ็ดหรือเปล่าสามแปดสามแปดเจ็ดหรือเปล่าสามแปดเจ็ด
ดูกันนะ ว่า
เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ
จะมีอะไรน่าสนใจเพราะว่าเพราะที่ผ่านมานะผ่านมา ก็มีอะไร
ขึ้นเหมือนพิฆเนศเลย
ขึ้นแต่ข้างหน้า
อืม
ทำไมถึงขึ้น
อืม
แต่ข้างหน้า
แต่ข้างหน้า
ขึ้นแต่ข้างหลัง
เออ
สุจิปุริ
เหมือนพระพิฆเนศ
เออสุจิปุริ
น่าจะเป็นคำว่าปิติปุริหรือเปล่า
เออสุจิปุริ
จะเป็นศัพท์นะครับ
ครับของเอของพระ
ภาษาพระ
ปุริเออ
ที่สลักข้างหลังเขาว่าสุธิ
สุจิปุริ
ปุริ
อืม
อ๋อ
แปลอะไรไม่รู้
ใช่
เดี๋ยว
สุธิปุริ
น่าจะเป็นภาษา
อืม
ไม่รู้จะใช่หรือไม่ใช่นะเราก็เดากันไปก่อนนะ
เออ อยากรู้ก็ไปถามท่านกำนันนี่
อ่า นะครับ
บ้านนายกกันตรงนี้อืม
อ๋อนี่ก็จะเป็นแต่ว่าอันเนี้ยที่มองดูเหมือนพระพิฆเนศนะ
ครับ
พิฆเนศแต่ว่าทำไมจอมปลวกถึงมาขึ้นแต่ข้างหน้า
ขึ้นเออนี่
ขึ้นแต่ข้างหน้าแล้วเป็นปลกมาก
<laughs> นี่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 
มอง
มองแล้วคล้ายๆพระพิฆเนศ
อ่า
มองแล้วคล้ายๆพระพิฆเนศนะครับตรงนี้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับ
คล้ายองค์พระพิฆเนศ แต่ว่า ตอนแรกมองดู
แต่ว่าผม
ไกลๆนะเหมือน
เห็นตัวเลขแล้วแหละ
นึกว่าสวมมงกุฎ
สาม
เออ
สวมมงกุฎนะตอนที่เรามองอยู่ข้างนอกเราเหมือนสวมมงกุฎ
แปด สามแปด สามแปดอะไรนะสามแปดสี่หรือสามแปดเจ็ดเนาะ
พอเรามาดูข้าง ข้างหน้ามานั่งดูเอ๊ะเรายืนดูก็
นะครับ
เหมือนพระพิฆเนศนะครับแต่ว่า
ไหนพระพิฆเนศเป็นยังไง
เป็นจอมปลวก จอมปลวกนะครับ
อ๋อจะคล้ายๆนี่วะ
คล้ายๆ เดี๋ยว นี่พระพิฆเนศครับนี่นี่
อ๋อจะคล้ายๆอย่างนี้
อืม ครับมองไกลๆอืม
อืมมองไกลๆคล้ายๆจริง อืมนะครับคล้ายคล้ายเลยอ่ะ คล้ายเลยล่ะ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่
อืม
เราได้เดินทาง
ไปคุยกับแกก็ได้
อืม
แล้วขอรายละเอียดแกก็ได้
คล้ายพระพิฆเนศจริงๆ
อดีตกำนันเก่าอืม ได้
ไป
เริ่มมานี่กันเลย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปคุยกับกำนันเนาะ
อดีตท่านกำนัน
อดีตท่านกำนันนะครับที่อยู่ สถานที่ใกล้ๆสถานที่แห่งนี้นะครับ ไปเราไปเข้าไปถึงไปหา ท่านอดีตกำนันกันเลยนะครับที่อยู่ ใกล้กับพระพิฆเนศแห่งนี้นะครับ จอมปลวกพระพิฆเนศเนาะจอมปลวกพระพิฆเนศนะครับ คล้ายมากนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหากำนันกันเลยนะครับไปเรามาถึงบ้าน
เอาละตั้งวัดเก่าหมด
อดีตท่านกำนันนะครับ
โรงเรียนเก่า
ไป
โรงเรียนกับวัดมันอยู่ด้วยกันไง
เรา ฮะ
โรงเรียนกับวัดมันอยู่ด้วยกันวัดเก่า
สมัยเก่าบ่
สมัยเก่าเนี่ยครับท่าน
อ๋อมาถามท่านอดีตกำนันนะครับที่
สถานที่โรงเรียนสถานที่วัด
อืม
ข้างหน้ามันจะเขียน
ข้างหน้า
เนี่ย สุจิปุริ
เขียนว่าสุจิปุริบ่ครับ
เออข้างหน้า
อ๋อ สุจิปุรินะครับเป็นแปลว่าอะไรไม่รู้
แปลว่าอย่างบลู
เนาะ อ้าวท่านเป็นอะไรนะ
ท่านกำนันลำเนียงมาได้ว่าจะเอาภาษาผม
ท่านกำนันที่ประวัติมองนี่คือมันเป็นยังไงวะครับที่มันเป็นเหมือนเสียน
เออไม่ต้องเอามาหรอก นี่ถามประวัติท่าน
วัด
ครับ
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่เก่า
สถานที่เก่า
มันเป็นทั้งทั้งทั้งสถานที่วัดและ
โรงเรียน
โรงเรียน
อ๋อวัดกับโรงเรียนอยู่ติดกัน
ครับและเจดีย์เจดีย์หลังนี้มันเป็นเจดีย์เกจิอาจารย์ของพุทธกัต
เกพุทธกัต
ที่ที่เห็นก็คือ
เอ่อ
เจดีย์
ครับ
อืม
ครับเจดีย์
เจดีย์เกี่ยวกับอะไรนะครับ
เกี่ยวกับบรรจุอัฐิของ
อาทิของพระเกจิอาจารย์ดัง
หลวง พ่อเกจิอาจารย์ดัง
อืม
แล้วก็
อืม
หลังจากนั้นก็ย้าย กุฏิ โออัฐิมามาประดิษฐานไว้ตรงนี้นี่นี่
อืม
ไว้ในวัดเนาะครับ
ไว้ในวัด
ครับที่มณฑป
อ๋อ
สร้างมณฑป
ไว้ในมณฑป
อ๋อนี่
ครับ
ก็ย้ายย้ายมา
นี่นี่ที่
อาจารย์
ไว้ที่ที่วัดเลย
ครับ
ใกล้ๆกับต้นตะเคียนนี่หว่าใกล้ๆกับตอตะเคียน
อืม
ครับ
นี่อ๋อ
เออ
แสดงว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเป็นวัดหรือว่าไงครับ
ครับเป็นทั้งวัดเป็นทั้งโรงเรียน
เป็นทั้งวัดทั้งโรงเรียนในสถาน
อืม
ครับโดยโดยกัน
ที่ที่นี่ ด้วยกัน
เป็นสถานที่ด้วยกัน
อืม
อืม
ใช้สถานที่เดียวกันแล้วก็
เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่ะตัวนี้ผมก็อธิบายไม่ไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
อืม
เกิดอ่าสร้างนานหรือยังครับหรือว่าเกิดมาเห็นเลยตัวนี้
โรงเรียน
อ่าที่
ผมเกิดมา ก็ โรงเรียนหลังนี้สร้าง เมื่อปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสอง
ห้าร้อยสอง
ครับ
ห้าร้อยสอง
อาคารเรียนตรงนี้
ตรงนี้ อ๋อ
อ๋อจะเป็นอยู่อยู่ติดกับอาคารเรียนหรือว่าไงครับ
ครับ
อันอันเนี้ยคืออยู่ติดกับอาคารเรียน
ครับ
แล้วก็อาคารเรียนนี่อยู่ข้างหลังอันนี้อยู่ข้างหน้าหรือว่าไงครับหรือว่าอยู่ข้าง
เอ๊ะ เมื่อก่อนจะอยู่ <coughs> ตรงไหน พ่อก็จำไม่ได้เหมือนกัน พอดี มัน มันจะเป็น วัด วัดเขาออกไปแล้วถึง โอ โรงเรียนแล้วมันจะมาสร้างทีหลัง
ๆอ๋อวัดออกไปแล้วแต่โรงเรียนค่อยมาสร้างแต่แต่อันนี้ก็มีก่อนมีพร้อมกับวัดอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
เสมา
อันที่เส
วัดวัดเขา
นี่นะครับ
เสมาที่ผมเห็นน่ะเห็นก่อนกับ
วัด วัดเขาอาจจะมีก่อน
วัดมีก่อนอีก
ครับ
มีก่อนแล้วก็มีมีเสมานี้
เลย ก็มี มีโรงเรียนทีหลัง
อืม
ครับ
อืม เสมานี่สร้างนานหรือยังครับ เสมาที่จอมปลวกขึ้นน่ะนะครับ
ที่จอมปลวกขึ้น
ครับ
ที่จอมปลวกขึ้นเนี่ยสร้าง
เป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้ววะ
ถ้าพศศูนย์สองก็หกสิบสองปี
อืม
ครับ แล้วตรงนี้มา มาสร้างใหม่ ๆ เอง
สร้างใหม่ๆเอง
อ๋อ เพิ่งสร้าง
ครับ
อืม
มาสร้างประมาณปี สองพันห้าร้อย เราเราเป็น
สิบเท่าไหร่
เราเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนนั้น เรามาสร้าง
อ๋อ ครับ
ประมาณปี สองพันห้าร้อย
สี่สิบ กว่านี่ประมาณนี้มั้งเนาะ
ประมาณ
อยากทราบว่าทำไมตอนนั้นถึงได้สร้างอันนี้ครับ
ตอนนั้นทำไมถึงจะได้สร้าง คือที่เขาสร้างนั้นเพื่อเป็นการเด็กนักเรียนมา มาโรงเรียน
อืม
แล้วใช้สถานที่ทางเข้าโรงเรียนใช่ไหม
ครับ
อืม
เออเด็กมาปั๊บจะได้กราบพระก่อน
อืม
ถึง
อ๋อ
เลี้ยวเลย
อ๋อ
กราบพระแล้วก็เดินไปนิดหน่อยก็เลี้ยวเข้าประตู
ประตูโรงเรียน
โรงเรียนเลยอืม
โรงเรียน ครับ
อืม
อืม
ก็เป็นการที่
มันเป็นอย่างนั้นสมัยนั้น
สมัยนั้นก็คือทำก็ไม่ใช่แต่นักเรียนหรอกชาวบ้านก็เหมือนกัน
ครับ
ก็ได้กราบไหว้ตอนเข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ
อืมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่แต่ที่
อืม ตรงนี้ไม่ ไม่เคยมีใครมาขอเลขขอหวย
อืม
เมื่อก่อนมันมี มีพระอยู่รูปหนึ่ง
อืม
อืม
พระที่ทางโรงเรียนเขาหามาประดิษฐาน
อ่าครับ
ตรงตรงจอมปลวกขึ้นนั่นเปล่าครับ
แล้วพอดี เอ่อ พอดีโรงเรียนหลังนี้เขาย้ายไปสร้างใหม่ที่
อืม
ป่าตรงหน้าสิมบ้านหนองพรม
อืม
อืม
ตรงนั้นเป็นป่าชุมชน
ป่าชุมชน
อ๋อครับ
ตรงหนองแคน
นะ นะครับ
สามสิบเจ็ด
อืม
โรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
โรงเรียนสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
สมมุติเราจะเอาหาอาจารย์มาลงมันจะได้ไหมนี่
อ่า
อ่ากำนัน
ผมว่าชาวบ้านเขาไม่หวงนะ
ไม่หวงเนาะ
ไม่ห่วง
ครับคือไม่เคยมีใครมาลงเลขลงนะ
อืมก็
อืม
อืม
เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เนาะแต่เรามาลง
ครับ
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็เขาไม่ค่อยได้สังเกตมั้งเพราะว่าเพราะว่า
เขาก็ไม่ว่าหรอก สังเกตเขาไม่สังเกต
อืม
เขาก็คงเป็นในบ้านเนาะ
ครับ
ก็ผ่านไปผ่านมาก็พอไม่มีใครสังเกตพอมาเพิ่งมาเจอก็
อืม
ครับ
คล้ายๆคล้ายๆแต่ผมก็ที่ผมเห็นน่ะ
พ่อว่าคล้ายๆอะไร
นะครับ
พ่อว่าคล้ายๆอะไรครับจอมปลวกเนี่ย
อะไรนะ
แกไม่เคยแกไม่เคยไปดูดอกเนาะอืม
พ่อว่าจอมปลวกคล้ายๆอะไร คล้ายมันคล้ายๆอะไรครับ
ที่ผมสังเกตดูไม่ไม่รู้คล้ายๆอะไร
เออ
มัน
อ๋อ
มันก็อาจจะเป็นเหมือนพระพุทธรูปนะ
เหมือนพระพุทธรูปนั่งอยู่ตรง
ครับนั่งอยู่ข้างหน้า
นั้นนั่งอยู่ตรงเสมานั่งข้างหน้าเสมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม ครับเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยววันหลังเราค่อยหาอาจารย์มาลง
อืม
มาถามคุณยาย
ถามคุณยายก่อน อยู่ตรงข้ามบ้านยังไม่เคยไปดูเลย
อืม
โอ้โห
อืม
แล้วแม่เคยแม่แม่มีความสงสัยไหมว่าทำไมจอมปลวกมันถึงขึ้นแต่ข้างหน้าทำไมมันไม่ขึ้นข้างหลัง
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมขึ้นแต่ตั้งหน้าได้ตั้งหลังบ่ขึ้นเลย
เนาะ แล้วมองไปแล้วก็เหมือนเหมือน อ่า
พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศนะผมมองมองเหมือนพระพิฆเนศแม่ก็ลองไปสังเกตดูแล้วมันมีอะไรแปลกๆไหมข้างหน้าเนี่ยเคยเห็นอะไรแปลกๆไหม
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นอะไรเลยยังไม่
ไม่เคยดู
ไม่เคยดู
จ้ะ
เขาไม่ไม่ค่อยสนใจอะ
ไม่ค่อยได้สนใจเนอกชาวบ้านไม่ค่อยสนใจดูดู
เคยสนใจ
อ่า
ก็เหมือนเหมือนที่เราว่าครับเพราะว่า
พ่อหลายครับผมขอบคุณครับ
อ่าขอบขอบคุณคุณพ่อมากครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ